จุดที่หนึ่งคือต้นพระศรีมหาโพธิ์สถานที่ประทับตรัสรู้พระสัพพัญญุตญาณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้เริ่มตั้งแต่ต้นที่เป็นสหชาติ แล้วสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงรุ่นปัจจุบันเป็นรุ่นที่สี่ การได้เห็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เสมือนหนึ่งการได้เห็นการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จุดที่สองคือพระแท่นวัชระอาสน์เป็นพระแท่นที่ถูกสร้างขึ้นโดยดำริของพระเจ้าอโศกมหาราช เพื่อจะสร้างวางไว้ในจุดที่ประทับนั่งตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระศาสดา เพื่อให้เป็นหมุดหมายที่ชัดเจนว่าณจุดนี้แหละคือที่ประทับตรัสรู้อย่างแท้จริง ซึ่งพระแท่นวัชระอาสน์ถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองร้อยยี่สิบแปด ถึง สองร้อยสามสิบ ดังนั้นพระแท่นวัชระอาสน์นี้จึงถือเป็นโบราณวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดในปริมณฑลต้นพระศรีมหาโพธิ์